ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูบ้านเช่า หลังแรกเลยนะครับที่เมื่อก่อนตอนผมไม่มีเงินช่วงที่แบบเพิ่งเริ่มสร้างตัวก็อาศัยไปกู้เงินเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าความเป็นอยู่ของเมื่อก่อนนะครับของผมเป็นยังไงนี่เลยนี่เลย ทางนี้เลย นี่เลยนะครับนี่เลย เป็นบ้านหลังแรกเลยเป็นบ้านเช่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งนะครับแต่พอโดนไล่ที่จากตรงนั้นนะครับก็เลยมาหาบ้านเช่าก็เลยมาเจอบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้อยู่ได้ประมาณ2ปีเมื่อ4ปีที่แล้วนะผมก็อยู่ที่นี่แหละ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับก็เช่าเขาอยู่ อันนี้ก็คือ เก็บของกำลังเตรียมที่จะ คืนบ้านให้เจ้าของเดิมนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเช่าอยู่แต่คือเช่าแต่ไม่มีคนอยู่นะก็คือเช่าทิ้งเอาไว้ยังไม่ได้มีคนมาอยู่นะครับแต่คือตอนนี้ผมจะทำบ้านเก็บกวาดแล้วก็คืนบ้านให้เจ้าของนะครับ เหมือนได้แบบมาย้อนอดีตนะครับนี่ทุกคนเห็นไหม ข้างกำแพงนี่คือเป็นฝีมือของลูกสาวผมนะครับตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ลูกสาวยังตัวเล็กอยู่ประมาณขวบกว่าๆนะครับก็ขีดข่วนในเต็มกำแพงหมดเลยนะครับผมเมื่อก่อนเป็นคอกพลาสติกอ่ะเป็นคอกที่แบบของเด็กอ่ะกั้นคอกสี่เหลี่ยมแล้วลูกสาว2คนก็อยู่ในนี้ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆนี่ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นครัวด้านในนี้เป็นครัว ด้านในนี้ก็จะเป็นครัวนะครับนี่ก็เป็นครัวไว้แบบทำอาหารนะครับนี่ดูบรรยากาศภายในครัว นะครับอันนี้ก็ตอนที่เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มสร้างตัวเริ่มยังไม่ค่อยมีเงินนะครับก็มาเช่าบ้านอยู่นะครับก็อยู่ตามวิถีนะครับแต่ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ที่ผมอยู่เนี่ยดีมากเลยนะ ผมอยู่บ้านหลังเนี้ยแล้วผมมีเงินนะครับผมเคยพูดกับแบบบ้านหลังเนี้ยเคยคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งผมมีเงินนะผมจะซื้อบ้านหลังนี้แต่คือตอนเนี้ยต่อรองกับเจ้าของเขาเจ้าของเขาไม่ยอมลดราคาให้ก็คือต่อไปแล้วแหละต่อราคาเจ้าของแต่เจ้าของเขาไม่ลดราคาให้ก็เลยยังเฉยๆอยู่อ่ะมาดูกันต่ออันนี้นี่เป็น ห้องแม่ผม คือแม่ผมเนี่ยตัวใหญ่นะครับแม่ผมน้ำหนักเยอะนะครับก็เดินขึ้นเดินลงชั้น2ไม่ไหวนะครับแม่ก็เลยอยู่ห้องนี้ ห้องนี้มันก็จะอดมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอบอ้าวหน่อยเพราะว่า มันเป็นห้องไม่ใหญ่อะนะครับที่มันมีจำกัดแค่เท่านี้คือแม่เขาเดินขึ้นเดินลงไม่ไหวก็เลยแม่ก็เลยต้องอยู่ห้องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำพอแม่จะเดินเหินเข้าห้องน้ำก็ง่ายสะดวกเพราะอยู่ติดกับห้องเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบ โซฟานี่เห็นไหมเห็นร่องรอยไหมก็เป็นโซฟานั่งดูทีวีมุมนี้จะเป็นมุมไว้แบบนั่งดูทีวีเป็นโซฟานะครับเวลาแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรก็เดินลงมาชั้นล่างก็นั่งดูทีวีนะครับทีนี้เราจะพาไปเดินดูชั้นบนไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเก๊ะด้วยนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเก๊ะด้วยนะครับเมื่อก่อนผมเอาไว้เก็บอาวุธเมื่อก่อนไว้เก็บอาวุธนะครับไม่ใช่มีลืมเก็บไว้บ้างหรือเปล่าวะ เมื่อก่อนตรงนี้เอาไว้เก็บแบบ อาวุธเพราะว่าเป็นนักกีฬายิงปืนนะครับ ก็ไว้เก็บพวกอาวุธปืนอันนี้น่าจะเอาไปเก็บหมดละ เราจะพาไปดูชั้น2กันทุกคน ต้องบอกว่าอันนี้โอ้โหเวลามาบ้านหลังนี้นี่ รำลึกถึงความหลังตอนที่ลำบากนะผมนะครับทีนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูห้องที่ผมนอนนะว่าจะเป็นห้องนี้นี่ห้องนี้เป็นห้องที่ผมนอน นะครับก็จะเป็นห้องนอนผมแล้วก็ลูกสาว2คนแล้วก็แฟนนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้มันเก่าหมดแล้ว นะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอันนี้คือตัวตีดอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเซอร์หมดแล้ว อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าทุกคน เป็นตู้เสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ไว้เก็บแบบเก็บเสื้อผ้าเก็บของ โอ้โหทุกคนจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน เผื่อมีของแบบหลงหลงลืมลืมอยู่ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนเตียงนอนนี้มันจะเปิด ด้านข้างได้เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นที่เก็บ อาวุธปืนนะเวลาผมเป็นนักกีฬายิงปืนผมก็จะปืนไว้ข้างเตียงนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บปืนผม นะครับแล้วก็ข้างในนี่ฝ้ารั่วหมดแล้ว เดี๋ยวจะต้องทำฝ้าคืนเจ้าของบ้านเขานะจะต้องเก็บทำความสะอาดคืนเจ้าของ แล้วก็อันนี้จะเป็น ห้องแต่งตัวตรงนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่า ไม่ได้เข้ามานาน เซอร์มากเลยทุกคน เพราะว่ามันไม่มีคนอยู่อ่ะมันไม่มีคนอยู่มันก็สกปรกนะครับเมื่อก่อนตอนอยู่ก็เก็บทำความสะอาดไม่ได้สกปรกเหมือนปัจจุบันนี้คือมันปล่อยร้างมาเป็น2ปีแล้วนะครับ2ปีกว่าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนขึ้นไปดูชั้นบน ที่บ้านหลังนี้มันมีด้วยกันทั้งหมด3ชั้นนะครับ3ชั้น มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นนี้แล้วก็ชั้นบนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่า ชั้นที่ผมไว้ทำมาหากินคือไว้ขายของขายของออนไลน์ผมใช้ชั้น3นะครับเป็นห้องขายของเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เห็นไหมอันนี้เป็นห้องนอนพ่อตา เพราะว่ามันมี3ชั้นไงต้องเดินขึ้นเดินลงตอนแรกกะว่าจะให้แม่ขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่แม่เขาเดินขึ้นไม่ไหวเพราะแม่น้ำหนักเป็น100 กิโลนะครับ นี่เลยทุกคนนี่เลยนี่คือห้องทำงานของผม นะครับ อันนี้คือห้องทำงานตอนที่ผมไลฟ์สดขายของแต่อันนี้ของใครไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้น่าจะเป็นของเพื่อนเพราะให้เพื่อนมาอยู่ชั่วคราวแต่ตอนนี้เพื่อนออกไปแล้ว เป็นห้องทำงานของผม ห้องนี้เนี่ยผมเอาไว้ ไลฟ์สดขายของนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยจะเป็นตู้เซฟ ตู้เซฟเนี่ยจะไว้เก็บพระเก็บของมีค่านะครับแล้วก็โต๊ะทำงานเนี่ย <coughs> จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็นเซฟแล้วก็หันหน้าไปทางนี้นะครับ แต่ว่ามุมเนี้ยผมจะทำเป็นโต๊ะหมู่หมดเลยเป็นโต๊ะหมู่แล้วก็เป็นชั้นวางพระเต็มเลยเป็นชั้นวางพระเต็มไปหมดเลยแล้วเวลาผมไลฟ์สดขายของเนี่ยผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นโต๊ะใหญ่ๆเป็นโต๊ะใหญ่ๆก็ไลฟ์สดประมูลพระเครื่องขายพระเครื่องออนไลน์ต้องบอกว่าตอนผมมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย ครั้งแรก ผมไม่มีเงินเลยทุกคนเชื่อไหม ผมโทรไปยืมเงินรุ่นน้อง 200,000 บาท 200,000 บาทเนี่ยจ่ายดอก10%ก็คือจ่ายดอกเดือนละ 20,000 ก็คือเงินก้อนแรกเลยไปยืมน้องคือเงินก็ไม่ค่อยมีด้วยแหละตอนนั้นก็ไปยืมรุ่นน้องมา 200,000 พอไปยืมรุ่นน้องมา 200,000 มาเช่าบ้านหลังนี้ก็จ่ายค่าเช่าล่วงหน้า3เดือน 75,000 ก็เหลือเงินอยู่แค่ 125,000 บาทนะครับก็มาเริ่มปั้นไลฟ์สดขายพระประมูลพระเริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรเก็บเล็กผสมน้อยขายวันละ 5,000 3,000 10,000 20,000 เขาเรียกว่าปั้นเป็นช่วงที่ปั้นช่วงสร้างตัวนะคือบ้านหลังนี้เป็นช่วงที่ผมเริ่มสร้างตัว หาเงินได้จากบ้านหลังนี้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วดีมากเลยนะ คือแบบว่าจากที่เรา ไม่มีเงินนะเรามาอยู่บ้านหลังเนี้ยเราสามารถปั้นเก็บเงินได้ 40-50 ล้านเพราะบ้านหลังนี้นะคือเริ่มตั้งแต่แบบไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยอยู่บ้านหลังเนี้ยคือบ้านหลังเนี้ยดีมาก อยู่แล้วรวยนะครับ แต่หลังเนี้ยเป็นเจ้าของเนี่ยเขายังไม่ขายเขาปล่อยเช่านะครับเขาปล่อยเช่า แล้วผมย้ายออกจากบ้านหลังนี้มาประมาณ2ปีแล้วนะครับ2ปีกว่าจะ3ปีแล้วนะครับแต่ว่าก็เช่าทิ้งเอาไว้นะครับเช่าทิ้งเอาไว้จ่ายไปเดือนละ 25,000 25,000 วันนี้ก็เลยว่าเอ้ย เข้ามาเก็บของทำความสะอาดเตรียมคืนบ้านให้กับเจ้าของเพราะว่า <coughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งจ่ายเดือนละ 25,000 นะครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยกว่าจะเป็นอั๋นโอกิในวันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะมีเงินกว่าจะมา มีอย่างที่ทุกคนเห็นจุดเริ่มต้นตอนเริ่มสร้างตัวนี่มาให้ดูการเป็นอยู่หรือการใช้ชีวิตตอนที่ยังไม่มีเงินมาเช่าบ้านหลังเนี้ยตอนนั้นคือเป็นเขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับอันนี้เป็นห้องทำงานของผมนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้น3 แต่ว่าบนไดเนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามันชันไงมันเดินขึ้นเดินลงเห็นป่ะ บนไดเนี่ยมันค่อนข้างชัน เห็นไหมค่อนข้างชันนะครับเป็น3ชั้นบนไดสูงมากเลย เห็นไหม จะเป็น3ชั้น ผมต่อเจ้าของบ้านไป5ล้านเจ้าของบ้านไม่ขายจะขาย6ล้านหลังเนี้ย นี่ก็เตรียมเก็บของทำความสะอาดคืนบ้านให้เจ้าของนะครับ EP นี้ก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้กว่าจะประสบความสำเร็จได้กว่าจะมีเงินมีทองได้ก็ผ่านความลำบากมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปที่เป็นแรงบันดาลใจแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ติดตามบ่อยๆนะครับจะได้มีกำลังใจจะได้มี traction ในการหาเงินนะครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องอั๋นโอกิ FC ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย